โปร่งใสมั่นใจสบายใจอุ่นใจ Customer Promise นะครับผมนี่ก็คือคำมั่นสัญญานะครับผมสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับนิสสันเรานะครับผมนี่จะเป็นบริการ หลังการขายของนิสสันนะครับผมแล้วก็ลูกค้าที่ออกรถกับทอนไปนะครับผมหรือว่ากำลังตัดสินใจนะครับผมทอนจะมีบริการสี่คำมั่นสัญญาเป็นบริการหลังการขายให้คุณลูกค้าได้ตัดสินใจนะครับผมโปร่งใสนะครับผม หลังที่ลูกค้ารับรถไปแล้วนะครับผมบริการหลังการขายทุกครั้งที่ลูกค้านำรถเข้ามาเช็คระยะหรือว่างานซ่อมนะครับผมทางศูนย์บริการของทอนนะครับผมจะมีการประเมินงานซ่อมก่อนนะครับแล้วก็ขออนุมัติงานซ่อมจากคุณลูกค้านะครับเป็นลายเซ็นให้ลูกค้าเซ็นอนุมัติงานซ่อมนะครับผมเพื่อความโปร่งใสให้ลูกค้าดูการซ่อมราคานะครับผมแล้วก็คุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับผมหลังจากลูกค้าที่อนุมัติงานซ่อมไปแล้วนะครับผมทางศูนย์บริการของทอนนะครับผมยังมี เรียกว่าการรับประกันงานซ่อมพร้อมกับอะไหล่ในการซ่อมและการเข้าศูนย์บริการในครั้งนั้นนะครับผมรับประกันตัวนี้จะอยู่ที่1ปีหรือว่า 20,000 กิโลนะครับผมเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่างานซ่อมของเรานี่ได้มาตรฐานนะครับผมแล้วก็ ตัวงานสบายใจนะครับผมลูกค้าสามารถสบายใจได้เลยที่ลูกค้านำรถเข้ามาเช็คระยะทำมาซ่อมเข้าศูนย์นะครับผมที่เกิน 24 ชั่วโมงนะครับผมหรือที่ต้องรออะไหล่ ที่จำเป็นนะครับผมทางศูนย์บริการนิสสันนะครับผมจะมีบริการนะครับรถสำรองใช้หากมีการซ่อมรอนานเกิน 24 ชั่วโมงนะครับผมหรือว่ารออะไรที่จำเป็นเกิน 24 ชั่วโมงตัวนี้จะมีบริการ รถสำรองให้คุณลูกค้าใช้ด้วยนะครับผมส่วนอุ่นใจนะครับตัวนี้ลูกค้าที่ออกรถกับทอนไปนะครับผมทุกคันตัวนี้ทอนจะมีรับประกันตัวรถ 3 ปีนะครับ 100,000 กิโลแล้วทอนยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับให้ด้วยตัวนี้ 3 ปี 100,000 กิโลหลังจากนั้นถ้าลูกค้านำรถเข้ามาเช็คระยะที่ศูนย์บริการนะครับผมตลอดนะครับหลังจาก 3 ปี 100,000 กิโลไปแล้วนะครับนำรถเข้ามาเช็คแล้วยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ต่ออีก 6 เดือนนะครับผมหรือว่า 10,000 กิโลนะครับผมทุกๆ ครั้งที่คุณลูกค้านำรถเข้ามาเช็คระยะนะครับผมนี่ก็เป็น 4 บริการประทับใจดูแลมากกว่าที่คุณลูกค้าคิดในการที่คุณลูกค้าตัดสินใจนะครับผมออกรถกับทอนกับศูนย์นิสสันนี่จะเป็นบริการหลังการขายที่ศูนย์บริการคอย บริการคุณลูกค้าอยู่นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ